ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nick Wildlife นะครับ ก็คือบางคนอาจจะชินกับการที่เรามาเปิดรายการของอสรพิษวิทยานะครับ แต่ Nick Wildlife นะครับจะเป็นรายการที่จะเล่าถึงเรื่องราวของสัตว์อื่นๆ ที่ไม่ใช่งูครับ และวันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องของจระเข้กันครับผม เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็จะมีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ถูกจระเข้กัดครับ ที่มาที่ไปของสาเหตุนี้ก็เนื่องมาจากว่ามีเจ้าของบ้านนะครับที่เขาทำการเลี้ยงจระเข้อยู่นะครับ แล้ววันหนึ่งนะครับมันก็กินอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีการเติบโตนะครับ จนเจ้าของบ้านเกรงว่าจะเป็นอันตราย ก็เลยขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ให้มาช่วยทำการจับขนย้ายไปนะครับ ซึ่งพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็มีเสียงของคนคนหนึ่งตะโกนบอกให้เจ้าหน้าที่ที่กำลังพยายามมาจับเนี่ยให้เหยียบคอจระเข้ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอพี่เขาเหยียบคอปุ๊บจระเข้แว้งมากัดทันที ตรงนี้นะครับต้องขออธิบายนะครับว่าการจับจระเข้จะมีความแตกต่างจากการจับตัวเงินตัวทองครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าคุณสังเกตนะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับก็จะมีช่วงคอที่ยาวกว่าครับ แต่จระเข้ไม่ใช่นะครับ ช่วงคอกับช่วงลำตัวเขาเนี่ยจะมีช่วงนิดเดียวนะครับ ซึ่งเขามีพละกำลังแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมาก และอย่าลืมนะครับ ปากจระเข้ยาวมากครับ ดังนั้นถ้าเราไปเหยียบคอจระเข้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจระเข้จะทำการสะบัดมากัดได้ทันที คือต้องบอกว่าจากประสบการณ์ในการจับจระเข้มาเนี่ย เวลาเรากดเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่ากดไม่แรงจริง เอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าเขาแข็งแรงมากจริง ซึ่งถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยต้องบอกนะครับว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนะครับ แต่ก็พยายามที่จะศึกษาความรู้ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ผมทำการศึกษาเรียนรู้เนี่ยเขามีวิธีการจับยังไงนะครับ และจระเข้มันจะน่ากลัวแค่ไหน
เฮ้ยอย่าตกใจ
โอเคไหมครับ
ตกใจไอ้เทียนนี่แหละ เอา
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไปนู่นเลย ปล่อยมา
ได้เป็นหลัง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตาแย่มางี้หน่อย ใจเย็นพี่ปล่อยปล่อย ต้องระวังไอ้ตัวอื่นมันจะมาแจมด้วย แต่ข้างนอกคอยดูอยู่ไม่เป็นไร โดดให้ทัน
ลื่นนะพี่
โดดให้ทัน
ใครใครโดดให้ทันเราโดดให้ทันหรือพี่นิกโดดให้ทัน
เขาเขาอยู่ อยู่ข้างในระวัง
ลื่นนะพี่ระวังด้วย
ใจเย็นนะ
อันนี้คือเดี๋ยวนะพี่
โอ้โหวันนี้ไม่ไลฟ์สดเหรอเอาเลยนี่นี่กำลังเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไม่มี เน็ตพอพอพอเข้ามาปุ๊บเราดึงไม้ออกใช่ไหมพี่
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนใจเย็นจระเข้ยังไม่ไม่นั่นเลยเข้าไปเข้าไปอีกปล่อยปล่อยไม้เข้าไปไอ้ตัวนี้มันจะนั่นน่ะระวังปั๊บไม่ต้องตกใจอย่าตกใจ ไม่ต้องตกใจปล่อยเลยเข้าคอคือเข้าคอไม่เป็นไร
ไม่ต้องตกใจ
เอาพอนะ
อ่าโอเคไม้มาไม้มาไม้มาโอเคครับพยายามดึงเชือกให้ตึงแล้วถอยหลังออกมา
ครับ
โอเคครับพยายามดึงเชือกให้ตึง โอเคครับดึงเข้าไปดึงเชือกให้ตึง ตัวเราก็ถอยมาด้วยโอ้หลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
มาครับ
เอาใหม่เอาใหม่
โต๊ะ โอ้สู้ด้วย
เข้าคอ ไม่เป็นไรอย่าตกใจ
เฮ้ยเขา
วิ่งสวนพอดี เอาของง่ายๆอย่างเงี้ย
มันไม่กัดใช่ไหมวิ
รถมีความรู้สึกเป็นไง
ฮะ
ความรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกว่าดูมันจับง่าย
ดูมันจับง่าย
นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเห็นท่านเห็นนี่ก็คือพฤติกรรมมันเห็นไหมของปากเห็นไหม คือ พฤติกรรมคือใช้ขาหลังเขี่ยเชือกออก
ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ขึ้นมา
นะครับเราก็โดดปลายเชือกเข้ามา
อ่ะ
ตึงตึงไว้หน่อย
อ่า
ตึงตึงไว้หน่อย
เอ้ามือลงไป
มาถึงแล้ว
พอจระเข้หมุนแล้วหย่อนเชือกลงอ้าวพี่ว่าปิดปากได้แล้วมึงปิดปากตุ้ย นี่ลงไปจัดการตัวนู้นเลย
ไปเลยไปเลยพี่เด็ก สายเดียว
เอาไม้หน่อย
เอาเรา ก่อนนี่ พี่เข้ามาดิ
อุ้ยฉากนี้สวยฉากนี้สวยฉากนี้สวย ฉากนี้สวยสวยสวย ดึงทีเดียวเลยอย่าไปดึงตึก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 
หางมาตีหน้าเอาไง
โอเค โยนดึงหางให้ตรงหน่อย ดึงให้โดด ดึงหางให้ตรงโอเคครับ
เอา
นิกโดด ผ้าคลุมแล้วโดดตาม เออ ยางมาจับไว้
ปล่อยตัวนี้ไป
จับไว้นะ
โดน ปล่อยเลย
จับปลายปากขึ้นมานิด
โดนออกจากบ่อแล้ว
นี่ยังดูเท่าหวดนะแปะเข้านี้นะ
ไปล้างล้าง
อ้าวใครรับใครรับหน่อยระวังปากจระเข้ด้วย
โยนระวังปากนะ
ผมไปรับไปไหม
เอาใครมารับ มือมาดิเอา
ไปยังไงเลยวะ
โอ้
หนักมากพี่ตาช่วยช่วยรับหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
ขอขอขอกระสอบหน่อยพี่พี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเชือกมันหย่อนจะไป
เอาไปไปจ่อไว้นู้นเลยฮะ
ไอ้เจ้าของกระสอบเลยครับ
ตั้งไว้ไง
นี่มันน่ารัก
เอ๊ะ
จับเป็นเหมือนของเล่นเลยนะ
ช้อนครับอุ้มอุ้มไม่ดีครับอย่าจับขามันอุ้มไม่ดีอุ้มไม่ดีครับ
อ่ะพี่แบงค์คนเดียวได้ไหว มัน
อยู่ไว้พร้อมกันตัวนี้ มันติดน้ำเค็มเยอะ
เหรอ
สีกันแน่น้ำเค็มเยอะ มันจะพิเศษกว่าอันอื่นนะ
พิเศษ
พิเศษเวลาดูให้มั่นใจก่อนเวลาออกออกตรงๆมานะอย่าออกข้าง
ครับ
โอเค จระเข้หายใจปกตินะ
ปกติครับ
ใจเย็นขั้นตอนอันตราย
ถ้าเป็นหนูคงหายใจไม่ปกติ
จระเข้นี่มันจะ มันจะเวอร์วะมากกว่างูเยอะโอเคครับโยนคัตเตอร์ทิ้งไป ดูครับจังหวะให้ดีอย่าไปขยักขยักพวดออกออกเลยหนึ่งสองสามโอเคครับนี่เวลาออกจระเข้ออกแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เขี่ยเชือกออกเลย
อุ้ย ไม่ใช่หนูไม่อยากเลย
โอเค เปิดเชือกเขี่ยออกเลย เขี่ยเชือกครับ
เมื่อเช้ามันก็กัด
ได้ไหม
กัดผ้า
เดี๋ยวนะ
หนูเอาผ้าไปห่มให้มัน
โอเคใจเย็นใจเย็น
ซ้อมนะซ้อมกันนะ
กระตุกกระตุกนิดให้เปิดปาก
วัวมันหนาวอะ
กระตุกนิด โอเค เปิดไหม เปิดแล้ว ค่อยๆค่อยๆลมออกมา โอเคครับโอเค อ่ะทีนี้ลากมันลงน้ำเลย มันลงมันตัวใหญ่มันลั่นยาก
เหวี่ยงยากอะ
หมดได้ไหนอะไอ้เข้ ไม่มีทางหมด พฤติกรรมจระเข้จริงๆเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดมันดุจริงๆเนี่ยป่านนี้วิ่งเข้ามางับพวกเราแล้วนะครับจริงๆเขาเป็นสัตว์ที่
อืมอืม
เขาเรียกว่าที่กลัวคนนะครับกลัวกลัวมนุษย์มากกว่า
อืม
การใช้เชือกคล้องปากเนี่ยมันใช้ทักษะเฉพาะตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ครับ
ที่สำคัญเลยหนึ่งคือเรื่องหัวใจนะครับ
อือฮึ
เวลาเราประชิดกับจระเข้เนี่ยมัน เขาเรียกว่าความกดดันมันหลายๆอย่างหนึ่งเรา ตาเราต้องมองจระเข้ด้วยสองหนึ่งสองก็คือเสียงขู่ของจระเข้นะครับ ขู่แล้วแรงที่เขาดิ้นแรงต่างเงี้ยต้องต้องใช้ใจเป็นอันดับแรกแล้วก็ วิธีการนี้ต้องผ่านการฝึกฝนมาจนชำนาญนะครับถึงจะทำได้นะครับเพราะว่าไปเก้ๆกังๆไม่ได้เรามีเวลาปิดปากได้แค่แป๊บเดียวนะครับ
อือฮึ
เราต้องปิดให้ได้ถ้าเกิดเราปิดไม่ได้เดี๋ยวมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยก็คือ วางแผนก่อนเสมอวางแผนทุกครั้งเสมอนะครับอย่าให้ไปไปผิดพลาด ถ้าเกิดความผิดพลาดนะครับเวลาเราลงไปจับจระเข้แบบนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะมันมันต้องอยู่กับขนาดของจระเข้ด้วยนะครับเกิดเราโดนแบบจระเข้ขนาดใหญ่นะพูดถึงขนาดใหญ่กันขนาดใหญ่งับเนี่ย
อือฮะ
อันดับแรกเลยหักแน่นอน
หักแน่นอน
หักแน่นอนเหมือนกับคุณนี่เคยดูโชว์ไหม
เคยเคยเคย
นั่นแหละครับที่เกิดการผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยพอบับเข้าไปเนี่ยหัก
คือเขาก็จะหมุน
เขาหมุน
เป็นพฤติกรรม
เป็นพฤติกรรมของเขาเวลาเขาเขางับหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะหมุนเข้าไปแต่เราก็ต้องแก้ด้วยการหมุนตามเห็นไหมครับเวลานั่นเสร็จเขาจะหมุนตามเพื่อไม่ให้มันเกิดการฉีกขาดออกไปแต่หักมันหักอยู่แล้วล่ะเพื่อไม่ให้มันฉีกขาดออกไป
หลายคนที่ถูกจระเข้กัดเนี่ยก็เคยถูกจระเข้กัดแล้วก็มีการหมุนบิดจนแขนหักขาหักแล้วก็อวัยวะนะครับฉีกขาดนะครับอาจจะถึงขั้นพิการเลยก็มีนะครับตรงนี้ก็เป็นอันตรายจากจระเข้นั่นเองครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องขอชื่นชมนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เสียสละนะครับเพียงแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับที่เราจะใช้นะครับในการที่จะช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมในอนาคตต่อไป นะครับโอเคครับผมคิดว่าวันนี้นะครับเราก็คงได้ความรู้กันไม่มากกันน้อยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ